เดี๋ยวโอ้ให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้กูคงไม่ต้องมาแนะนำตัวแล้ว <laughs> เออแป๊บนึงเขาบอกว่ามันถูกยิงอยู่นะฮะแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะจ๊ะเอ้ยกระโดดกันโอ้โห นะผมอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะครับผมเป็นการย้อนอดีตนะฮะโอ้ my god แป๊บนึงนะจ๊ะโอ้โหอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคนะฮะ
All of a sudden, I didn't need that time by myself.
เป็นการย้อนอดีตที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ห้าเดือนที่แล้วนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเกิด อะไรขึ้นนะฮะ
Passos was down the hill and I had to catch up to him.
อืมต้องต้องไปดูนะครับผมว่าทำไมเขาถึงต้องย้อนมานะครับผมตามป่าแม็กไปเลยพบกับนิทานของป่าแม็กนะครับผมเรื่องแม็กซ์เพนผู้กล้าตามหามนุษย์ทุย กูมั่ว <laughs> กูมั่วละเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะฮะ ขอเดินไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้มันมีอะไรอืม ไม่น่าเดินมาตามทางเลยเว้ยเจอพวกนี้อีกแล้วอารมณ์เสียเลยครับผมโอเค เว้ยอย่าเพิ่งมันเยอะ อุ้ยอุ้ยอย่าซอกระโดด หล่อไหมล่ะอ๋อหลังเคสพอดีอย่าเพิ่งเอ้า เจ็บเว้ย กินยาก่อน ซูมโอเค headshot ได้หนึ่งตัวครับผม
I couldn't just leave him.
อืม หัวกูจะหาอยู่แล้วอย่าเพิ่ง เจ้า อาจ๊ะโอเค โอเคครับผมยิงเข้าหน้าไปนัดหนึ่ง รอเลย
I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have to pay the price for my sentimentality.
พระเจ้า นะครับผม โอเค
Sorry,
แล้วเราต้อง หนีใครมาเนี่ยครับผม
just had to say goodbye.
Are you okay?
You okay?
Nope
I will be once we get out of here.
Nope ไม่โอเคครับผม
I get the feeling those weren't the only guys DeMarco sent after us.
อื ม เดี๋ยวครับผม
That feeling too.
นี่เราสู้กับใครอยู่เนี่ย นี่ไงยิงยิงยิงเข้าปาก โอ้โหมันเลย นะฮะ ตะกี้เพิ่งกินช็อกโกแลตครับผมฟันดำ
I started to wonder if my luck was about to run out when I realized it had,
<laughs> ไม่ใช่ นะครับผมอันนี้เราหนี ใครมาวะ หนีแก๊งแก๊งหนึ่ง มานะครับผม
a long time ago.
อื
That's why I was here.
ม บอกโอ้ยบอกอยู่ตรงนี้เองเงินเป็นของฉัน เงินเป็นของคุณเหรอก็เอาไปสิครับผมไม่ได้ห้ามโอ้โห
You good?
พอโซ่ทำหน้าที่นะครับผมมึงโอเคปะใช่ฉันโอเคนะฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องจัดการในคนที่ใช้ grenade ครับผม grenade launcher นะฮะนี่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  โอเค โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระสุนผมจะหมดละ เอ้ยกูยิงมั่วโอเคครับผม แม่ง เป้าเล็งมันผมสุดแสนจะบรรยายยากที่นะครับผม ไม่ค่อยถนัดเป้าเล็งแบบนี้ มันเล็กเกินครับผม เออ เอ้ยเอาปืนมาเจ้าเอ้ยอย่าเพิ่งยิงเอาไปเอาไปสิ เฮ้ยมึง ทำไมกูยิงไม่ได้วะ กูแม่งจะตายแล้วเนี่ย กินยาก่อน โอเค ฮะ โดดโอ้โหแม่งอยู่ด้านหลังกูกูเพิ่งเห็นโอเค เฮ้ยเจ็บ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  เพิ่งกินยาไปตะกี้กูโดนยิงอีกแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงอีก มันครับผม เอา โอเค นั่นมาตายอีกนะครับผมไม่ได้ไม่ได้อืม แล้วไอ้ไอ้นี่มันใช้ยังไงวะ กูยิงตั้งแต่ตะเกีย โอ้โหใช้อย่างนี้ กูละเพียนะฮะกูละ รีบรีบใช้แล้วรีบทิ้ง <laughs> โอ้ โอเคนะครับผม ถือปืนคู่ครับผม โอเคนะฮะจะได้ไม่ต้องถือไปถือมานะครับ reload แป๊บ ฆ่ามันนะครับผมโอ้โห เอาไปคิวคิวฮิมอะไร โอ้ เอา <laughs> เฮ้ยขอโทษมาสเตอร์โอ้ย เยสมาเริ่มตรงนี้ใหม่เลย อืม นึกว่าพวกมันนะโอ้ยิงไปเต็มเต็มเข้าซอกคอเลยอะนะฮะ โอเค reload แป๊บนะ โอเคนะครับผมเราต้องออกไปจากที่นี่นะฮะโดยคำแนะนำของพัซเซิลนะครับผม โอเคโอเค ออกไปจากที่นี่ก็ได้โอ้ปืนมาชัก โอเค reload แป๊บนึงนะ ยา โอเค เข้าหัวพอดีเลยครับผม อืม ขอไล่เก็บปืนแป๊บดิ เฮ้ยนั่น นึกว่า puzzle นั่นน่ะ มังอาจหลอกกรู ใช้พกก่อนครับผม นี่ปืนกลอาจจะไม่ถนัดโอเคหนึ่งหัวครับผม โอ้โหมึงยิงยากเว้ย โอ้โห แอบครับผม ไอ้นี่แหละยิงยากมากเข้าไปหัวหนึ่งละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม เดี๋ยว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  bullet time หมด โอเคค่อยๆย่องครับผมตรงนี้เลยโอเค เดินอย่างหล่อครับผมโอ้โห กระสุนนั้นหมดพอดีอุ้ย ไม่งั้นได้ซ้ำไปแล้วผม โอเคนะฮะแหมมึงมาพูด let's move ตอนกูที่ยิงพวกมันอยู่ ทำไปได้ครับผม กินยาแป๊บ โอเคอิ่มแล้วเฮ้ยนั่นนึงอันนั้นหลุมศพใครอะช่างมันครับผม เฮ้ยยา <gasps> เยอะด้วย โอ้โหอะไรนักหนาผมให้เกิร์มอนเกิร์มอนตื่นแล้ว เขาอยู่ตรงนั้นน่ะนะฮะ อืม เงินร้อยล้านอะไรครับผม
The troops had arrived. Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the eastern seaboard.
Truth อืม เกี่ยว กับตังอีกแล้วนะครับผม นั่นไง ไอ้พวกนี้มันเป็นใครเนี่ยผมไม่รู้จักอ่ะ อืมพูด พูดซุบซิบนินทรานะครับผม โอเค ถือลูกซอง นั่นเนี่ยครับผม อ้อมไปทางด้านหลังแล้วนะฮะ เฮ้ย มันมีเยอะขนาดนั้นมึงจะรอดไหมอะ ยึดคันยึดโอ้โห ยิงไปหนึ่ง โอ้โห นั่นเนี่ย ตามไป ตามไป เราก็อ้อมหลังครับผม เอา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เราจะต้องใช้ bullet time ด้วยนะครับผม ไม่อย่างนั้นไม่รอด โอเค ไม่อย่างนั้น puzzle เราไม่รอดครับผม เอา อะไรวะ Oh my god อ๋อ เราต้องล่อด้วยครับผม โห ล่อแล้วก็ภาระกูเลยดิ เอา ด้านนู้นก็มีไอ้สัตว์ กระสุนหมด กระสุนปืนกูหมด โอ้โห กู กูละเซ็งครับผม โอ้โห ตายมากี่รอบแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับผม ผมต้องทำการกระโดดไปนะฮะ ไม่งั้นพัดไม่งั้น puzzle เราไม่รอดนะฮะ ยิงไปเลย โอเค หันหน้ามาดิจ๊ะ โอเค นั่นเนี่ยครับผม เขากลับมาแล้วนะฮะ อุ้ย เดี๋ยว โอ๊ย อย่าพึ่ง หืม ยิงที กูอมเหรียญเลย โอเค แม่ง โอ้โห ลูกซองเขาแรงมากครับผม ยิงผมนัดเดียว ถึงกับอมเหรียญเลยเว้ย โอเค ลูกซองไว้ ยิงอีก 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 อะไรนักหนาผม
Passos had put some distance between himself and the goons.
นั่น เนี่ยครับผม พาโซไปแล้วนะฮะ
I meant to follow.
ไปดีแล้วด้วย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังอยู่ครับผม ยังอยู่นะฮะ reload แป๊บ แหม ไอ้พวกนี้ครับผม อันตรายจริงนะฮะ ไม่ได้เลยจริงๆ นี่อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า เดี๋ยวพัสโซไปไหนครับผม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พัสโซไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เข้าหน้าไปนัดหนึ่งครับผม กินยาก่อน หายไปไหนแล้ว โอ้โห ไกลชะมัด ยิงก่อน ยิงก่อน โอเค reload แป๊บ โอ้โห อย่าเพิ่งยิง อื้อหือ โอ้โห เข้า เข้าหน้าไปเลยเต็มๆครับผม
The longer they had us split up, the more chance they had of picking us off.
โอเค เออ เท่าที่ดูแล้วนะครับผม พัซโซหายไปไหนแล้วมึงเป็นผีหรือเปล่าครับผม แม่ง teleport ได้อย่างเร็ว oh my god
I didn't mind saying goodbye to this place.
โอเคนะฮะ ดูดิ
Be cool, okay? Be cool.
Don't tell me to be cool.
นั่นไงเอาอย่าไปคูอย่าไปคู
You Max Payne?
อยู่แม็กเพนไม่ใช่แม็กเพนเหรอ ใครเหรอ
Very fucking funny.
ตลกหน้า
You're Max Payne.
นั่นไงมึงอะแม็กเพ น
I thought he was fucking Max Payne.
หรือว่ามึงเป็นแม็กเพนปะ
Confusing, huh?
Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck he is, is gonna get fucking dead.
แกว่า fucking dead นะครับผม
Look, man, give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh?
ดูนะเพื่อน
Might grant you one last reprievement.
<laughs> นั่น ไง อ้อมใหม่ครับผม
Ain't no reprievement gonna be found otherwise.
ยังไม่รู้เลยครับผมว่าใครเป็นแม็กเพนนะฮะ
I don't even know who he is.
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะนะ
Jump should be dead already!
Breathe, man. Just breathe.
เต้นอาราบิก <laughs> โอ้มันมากครับผม
Has been spent on your
โอเคนะพัซโซ่แม่งวิ่งมาได้ครึ่งทางนะฮะเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ
Thanks, bro.
โอเค เอ้าอย่าเพิ่งยิง โอเคนะผม ต่อต่อ reload แป๊บสิ โอเค โอเค reload แป๊บสิ โอเค อย่าบอกว่าด้านข้างมีอีก ไม่น่ามีแล้วครับผม มีแต่ระยะไกลนะฮะ กูจะยิงโดนไหมเนี่ย โอเค อย่าเพิ่งยิง ใครยิงกู โอ้โหอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โห ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออย่าเพิ่งโอ้โหเกือบฟินครับผม ไม่ฟินแล้วยิงแป๊บ โอเค นะฮะกินยาก่อน กินยาระงับประสาทครับผม เดี๋ยวมาแม็กบ้าขึ้นมาเดี๋ยวยิงปืนไม่ถูกเลยไม่ใช่ โอเคตัวสุดท้ายแล้ว
Thanks, man.
แม็ก
I owe you.
เรียกกูอยู่นั่นแหละเดี๋ยวยิง นะผมยิงตายมารอบนึงแล้วด้วย เนี่ยยิงบึมครั้งเดียวครับผม โอ้ยมันเลยคราวนี้ ซ้ำศพสนุกสนุกนะ ครับผม
You gonna take that contract out of my head, bro?
นะ อะไรอะ
Holy shit.
โอ้
What the hell is going on here?
เฮ้ยโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Don't worry about it. Just get out of here, okay?
บอกบอกบอกไม่เป็นไรรีบออกไป
Sounds like a fucking war is going on.
จากที่นี่นะ
Calm down.
บอกนี่เหมือนมีสงครามเลยออกไปเร็ว
Some poor bastard quite literally on the graveyard shift.
นะผม
Must have been wondering why there were suddenly more bodies above ground than below.
เอ้าเฮ้ย โดน snipe ครับผม
Sniper!
sniper
All I can hope for is that he didn't even hear the shot that killed him.
บ้าเอ้ยนะครับผม อือหือ โดนยิงเฉยเลยเลือดเย็น
Get down!
ชะมัด ครับ ผม
Shot came from the top of the mausoleum!
พวกนี้
Up in the tower!
This is the only way through.
เราต้องค่อยๆไปที่ tower นะครับผม
If I lay down cover, can you move up on him?
That's anyone's guess.
เฮ้ยย่าโอ้โหกู หืมแป๊บนึงสิแป๊บนึงโดน sniper ยิงแล้วกูพุนแล้วเนี่ยแป๊บนึงครับผมโอ้โห โอเค นะฮะ เราต้องทำการกิ้งไปเหรอ เฮ้อ เอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้โหกูจะตายแล้ว อายุโอเค
Sure. Right up to the moment my head gets blown off.
ไม่โอ เคโดน sniper ยิงมาตะกี้โอ้ my god หลบก่อนเอื้อ โอเคครับผม โอเคเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหอย่าเพิ่งส่องส่องมากครับผมเดี๋ยว sniper ยิงมานะฮะ ไม่โอเค
Sure. Right up to the moment my head gets blown off.
แป๊บนึงตรงหัวฉันนะครับผม จะ อุ้ยอุ้ยหน้า แป๊บนึงหน้ากูโดนโอ้โหเกือบตายแล้วไงกู แม็กเพนนะผม เล่นอะไรบ้าๆนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางไหนครับผม ขึ้นไปทางบันไดเลยเหรอวะ โอเค นะผมตอนนี้มันรอดแล้วนะฮะเราก็ค่อยๆไปนะครับผม ถือลูกซองไปเลย เอ้า Don't go up the stair หมายความว่าไงครับผมทางนี้เหรอ เอ้า ทางนี้ป่ะ เฮ้ย คนที่ผมไปทางไหนอะมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอครับ มามาลงมาเร็วเข้าอะไรครับผมแหม ผมหาทางเข้าไม่เจออะ เฮ้ย อืม อ๋อหรือว่าให้ยิงจากข้างบนนี้แล้วผม ไม่น่าใช่วะโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โห อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้า แล้วคุณให้ผมไปทางไหนครับ โอ้โหโอ้โหยิงโอ้โหคุณแล้วไงคุณแล้วไง หมายความว่าไงอะ Go hit gravestone เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องยิงตรงไหนครับผม โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งแอบก่อนแอบก่อน ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ครับผม วิทำไงดีวะ ไปทางด้านด้านข้าง หืม ยิงจากตรงนี้เลยนะฮะ Oh my god คุณนึกว่าให้มึงบุกไปทางข้างบนนะผมเสียยาจำนวนมากเลยนะเนี่ย ไม่ใจแล้วผม โอเคปะกูไม่โอเคแล้วผมนี่ไงอยู่ข้างนอกรอกูเลย เปิดประตูมา
We'd come in here to hide, not very successfully as things turned out.
อ้าว
Freeze!
หยุด นะฮะ
As opposed to what? Disco dance?
Shut the fuck up, half-caste.
Disco Dance ครับ โดนเลยโดนเลย โดนยึดไปหมดแล้วครับผม
Turn around. Turn around.
หมุน
Move.
หมุนไปไปนะครับผม
Move!
หันไป สวยมาก <laughs> แอบอยู่นี่มองไม่เห็นนะฮะ โอ้ my god อืมเนี่ยผมก็เริ่มซุบซิบกับพัซเซิลแล้วฮะ
Hold it.
บอกเร็ว ขยับดิมึงคิดตลกเหรอขยับ เดินไป
Move.
ครับผม
Where are we going?
เราจะมึงจะไปไหนเนี่ย ไม่รู้ครับผมจะไปไหนไม่รู้ครับผมสงสัยจะพาให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นสามวันสองคืนนะผม เร็วๆนะฮะ โอเค หลังกูพรุนไปหมดแล้วจะทำอะไรเนี่ยอะ
You killed my son.
มึงฆ่าลูกกู
You killed my fucking son.
อ๋อมึงฆ่าลูกกูอ๋อที่เรายิงไส้แตกครับผม ลูกของฉัน
My only son.
ลูกชายคนเดียวของกรู
Listen, I'm sorry.
แป๊บหนึ่ง ฟังนะ
Fuck you!
ขอโทษ fuck you นะครับผม
Sorry for your loss. But your son was killed in gun battle. A battle he started.
แต่ว่า ก็เพราะว่าลูกมึงเป็นคนยิงเราก่อนนะผม
Shut up! Shut up!
บอกให้หุบปากให้หุบปากโอ้โห น็อกเลย
Fuck you. You killed my son!
บอก บอกมึงฆ่า
You fucking spit!
มึงฆ่าลูกกูเอาโหกู พัซเซิลกู แล้วมึงอีกคน หนึ่ง
You killed my son!
มึงฆ่าลูกกู
Dig! Now!
ขุดเดี๋ยวนี้ โอ้ my god ร้องไห้
I have to admit, I almost felt bad for the guy.
ขุดก็ได้ขุด ก็ได้ ขุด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 ครับผม
Sure, he had lived a bad life,
ขุดครับผม
but I of all people knew that living with this grief would be payment enough for any sins.
ขุดกระทู ขึ้นมาทุย ไม่ใช่ อ่า พัซเซิลบอกกูไม่ ไหวแล้วไอ้ศาสตร์
Still, perhaps not so bad that I was prepared to dig my own grave and let these goombas kill me without even getting some dirt on their hands.
อืม ไม่เอาแน่ อื มเนี่ยผม
Your body ain't gonna bury itself. Dig, motherfucker!
รีบขุดดิไอ้บ้านะครับผมรีบขุด กดคลิกนะ ครับผมคลิก
I didn't want to tell the guy there were forty-five other bodies in the cemetery that weren't receiving their Christian rites.
ขุดก็ได้อ่ะขุดอ่า ขุดอีก
I figured the Gravedigger Act would buy us some time.
ขุดอีก เออ
I'm getting tired just watching you.
บอกขุดโอเคขุดก็ได้นี่ โอ้โห
Are you going or die?
แป๊บนะครับผมพัซเซิลหัวแตกเลยอะ โดนตีไปขนาดนี้หัวหัวไม่แตกก็บุญนะ
All right?
โอเคป่ะใช่ฉันโอเคอะ
Yeah, fine.
โอเคตามฉันมานะ กูดูว่ามึงไม่โอเคว่ะ เดี๋ยวปืนกูมีปืนกระบอกเดียวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึง ยิงกูแบบใกล้ตายแล้วโอ้โหไม่ได้เลย reload แป๊บ อะเจ้าอุ้ย อยู่นู้นอยู่ข้างล่างนู้นครับผม โดดไปดูโอ้โห พระเจ้าด้านข้างมีไหมเฮ้อหลังเออ ยาแบบ โอ้ยไม่ เจ้าเจ้าพวกนี้ดันมีเยอะซะด้วยเอ้าที่แอบที่กำบังก็ดันไม่มีอีก ไม่ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวใครยิงมา เฮ้ยใครยิงใครยิง โอ้โหผมมองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อนเอา รีบหันมายิงโอเคครับผม โอเค เก็บปืนก่อนเก็บพกก่อนครับผม พกนี่สำคัญมากโอ้ยยา ไม่ได้ไม่งั้นผมตายแน่เฮ้ยโกลเด้นกันโอเค โล่งแล้วยัง นั่นไง ยิง เข้าตา เข้าตากรรมการนะฮะ พัสโซ
Ain't the one who got us in this situation.
ไปไหนมาไม่ได้ช่วยกู ยิงเลย
These hinchmen getting to you? Keep it together.
โอเค
The morgue.
ยอมช่วยก็ได้เห็นว่าหัวแตกนะจ๊ะ
How appropriate.
อืม มียาปะ มียาไหม โอ้โหทางนี้เนี่ย กระสุนละสามนัด โอ้ยอย่าพึ่งกระสุนหมดเอ้ากระโดด ยิงแม่งเลย โอเค อันนี้ที่ไหนอ่ะผม มีศพด้วยเว้ย Oh my god มีศพด้วยเว้ย แถวนี้ไม่มียาเหรอวะ เฮ้ย ไม่ใจแล้วผม อืมนั่นไงยา
I guess they helped with the grief.
นั่นดูเหมือน โอเคเผาศพให้เลย <laughs> ทำการชาปนกิจได้เลยนะครับผม Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวยิงได้ยิงได้เหรอ เอ้า ยิงได้จริงๆด้วย
Aim at the bad guys, man.
กูบ้าละ ภารกิจมีอีกมากมายครับผมกูมาเล่นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวอะไรอะ
Hey, psst, this way.
ออกทางนี้ ข้างบนนี้
Up there.
ไปเร็ว
Go on. Go, go, go.
go on go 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 ขึ้นมาบนขึ้นมาบนนะผมโอเคนะฮะ
You go first.
ดู บอกมึงไปก่อนนะ
Right, gentlemen.
โอเคกูเป็นอะไรนะกูเป็นสุภาพบุรุษเลยขอบคุณมากนะครับผม แม่งยังมี เล่น มุกอีก
This place looks about as good as any to make a stand.
At least the coroner won't have to go far to go to work.
ฮะ ไหนครับผมนี่โบสถ์เหรอ
Uh, like I said, Passos always had a good sense of humor.
อืม
We gotta find a phone.
โอเคมึงหา
I got a connection in Queens who can help us.
โทรศัพท์นะ แล้วก็
Huh.
ให้โทรไปหา ควีน
All right.
ให้โทรไปหาพระราชินีครับผมทุยมันเป็นอะไรมันเหมือนเป็นชื่อกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะฮะ
Our S O S was gonna have to wait.
เอส โอ เอส นะครับผม แล้วมันจะเชื่อไปหาควีนแล้วกูก็ต้องถ่วงเวลาให้มันใช่ป่ะ โอ้โห มีปืนก็ไม่บอก โอ้ยวิวิวิ <laughs> เฮ้ยตะกี้เก็บของพอดี โอ้โห หัวเกือบหายพัซเซิล โอเค เฮ้ยอย่าโอ้โห ปืนมา ครบ ครบครันอาวุธ กูจะไหวไหมเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยตามอยู่ โอเค ด้านบนก็มีเว้ย
You gotta get up there and take him out!
เล็งด้านบนไหมครับผม เฮ้ อะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยว
Come on, man, get up there and take him out!
Come on get up นะผมเดี๋ยว เขาบอกให้เราขึ้นไปบนนี้เหรอ จะขึ้นไปได้ยังไงไอ้บ้านนี้แม่งแอบอยู่ แอบเราก็ไม่ยอมหันหัวขึ้นมาด้วยนะฮะ รอก่อน shit โอเค หุย มันฉลาดมากอะ ไม่เหมือนธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนแม็กแป๊บ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่เว้ยอันนี้ถือสองมือเว้ย โอเคนะฮะ เราก็รีบไปวิ่งไปยิงเขาเลยนะครับผม โอเค โอ้ปืนอะไรวะ ไม่รู้นะผม กดใช้ไปก่อนเลย เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดเว้ย เฮ้ยอย่าทำอะไรพันโต้กู โอเคโอเค อย่าพึ่ง คนละนัด ถึงกับกลิ้งเลยถึงกับกลิ้งเลยครับผม
Hey,
เฮ้ย
find that phone.
บอกให้หาโทรศัพท์แล้วก็โทรไปไงนะครับผม
Make a call.
โอเคนะครับผม
There's gotta be a landline in that office, man.
ฮะบอกว่าในห้องออฟฟิศนะครับผม ออฟฟิศไหนวะ เออ นั่นเนี่ยโทรศัพท์ มองหาอะไรโถ <laughs> ทำหน้างงพัซโซ นะ
I think we'll be all right.
โอเคโอเคตอนนี้พวกเราโอเคนะฉันคิดว่าพวกเราโอเคนะ นะก็น่าจะสักพักกันนะ
Call somebody, get a little help, and we'll get out of here.
กำลัง โทรเรียกนะครับผม ฉันกำลังต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยนะ
Hey, hey, it's me.
โอเคพวกเราจะออกไปจากที่ นี่
We really need to get out of New Jersey.
โอเคนะผมก็จะ ไปที่
Things are heating up. We got like half the New Jersey mob out.
นิวเจอร์ซีย์นะครับ นิวเจอร์ซีย์
Uh, and a cemetery in Hoboken.
ไม่แน่ใจนะครับ ผม โอเคนะฮะ อ้าว
Here I was again,
ไอสัตว์
halfway down the world, and still looking at the bodies of women I was supposed to protect.
มึงเพิ่ง <laughs> เพิ่ง เยอะ เพิ่งโง่เพิ่งถึง chapter แปด oh my god
Only difference now is, I didn't understand the language.
oh my god อันนี้ก็ยังไงเนี่ย gringo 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 โอเคนะครับผม เอาไว้เจอกันกับ part หน้านะครับผมมาละพาร์เตอร์ พาร์เตอร์ พาร์เตอร์ป้าแกดี part <laughs> โอเค part แปดจบจบกันไปก่อนแค่นี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ